안녕하세요ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนกันอีกแล้ว วันนี้นะคะที่เห็นมีกระเป๋าเรียงอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่มาเปิดสินค้าขายนะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมชุดนะคะ เตรียมแบบว่าเครื่องประดับตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะแบบเตรียมกระเป๋าแบบไปงานกันนะคะพรุ่งนี้เราจะไปงานเขาเรียกว่ามันเป็นงานโปรโมทของสินค้าของบริษัทอะไรอย่างนี้นะคะ
Okay.
ทุกคนของออนไลน์ขายออนไลน์อย่างนี้นะคะทุกคนก็เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเสื้อเตรียมเครื่องประดับแล้วก็เตรียมพวกกระเป๋าทั้งหลายนะคะ
Okay.
ที่เอามาเรียงไว้ด้านหลังเนาะโอเคเดี๋ยว
Okay.
ที่งานที่เราจะไปในพรุ่งนี้นะคะเราจะไปตอนบ่ายๆหน่อยแต่กลับมาก็จะมาเย็นๆหน่อยเนาะก็พรุ่งนี้นะคะเราก็
Okay. Okay.
เรา ที่งานเนาะมันก็จะมีแบบว่าจะมีของแบบว่ามีของขายอะมันจะมีสินค้าใหม่เข้ามาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าสมมติมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นครีมบำรุงนะคะ เขาก็อาจจะมีให้ทาฟรีให้ทดลองฟรี แต่ถ้าเป็นงานแบบกินอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบอาหารเสริมนะคะ ก็อาจจะลองให้ชิมฟรีกินฟรีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เลยนะคะ
Okay.
แล้วก็เดี๋ยวจะไปกันที่โรงแรมสุดหรูนะคะ ทุกคน สุดยอดนะคะทุกคนโอเคนะเรามาเข้าสู่เรื่องกันวันนี้เลยนะคะ คือวันนี้เราจะมาเตรียมชุดใช่ไหมแต่ก่อนแรกเราก็ต้องมาเตรียมชุดก่อนนะคะ แต่ก่อนแรกเรา หมุนกล้องให้มันสูงขึ้นหน่อยนะคะถ้าต่ำอย่างนี้คือเวลาเรายืนเนี้ยไม่เห็นหัวเราอ่ะขนาดตึงขนาดนี้มันจะไม่เห็นหัวละ
Okay.
โอน โอเค มันดูไหนกันแต่ หมุนไปฟรึบขึ้นโอเคทุกคนเห็นใช่ไหมเห็นแหละไป โอเคทุกคนเรามาเข้าสู่เลือกเสื้อผ้ากันเถอะนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเลือกกันก่อนเลยเสื้ออันนี้ เป็นเสื้อที่คิดว่าสวยที่สุดนะคะมันอาจจะสวยที่สุดในตู้แล้วนะคะที่เราเลือกมาเนี่ยนะคะเราก็เลยจะเอามาลองเลือกอีกทีนะคะเพราะเห็นมันสวยเลือกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเลือกต่อหน้ากล้องเลยนะคะทุกคนโอเค คิดว่าชุดนี้เหมาะไหมทุกคนชุดนี้นะคะมันก็อาจจะเป็นประมาณแบบว่าชุดวันตรุษจีนอะเดี๋ยวจะปรับกล้องให้มันสูงขึ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะยืนแล้วก็เทียบใส่ ปุ๊บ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 โอเคประมาณนี้แหละไว้ติด อ่ะนี้นะคะ มันก็จะยาวประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นสีฟ้าเนาะมันก็เป็นลายแบบคนตรุษจีนพญานาคมังกรอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็อันนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะทุกคนว่ามันออกแนวจีนไงซึ่งงานที่เราไปอ่ะมันไม่ใช่แบบจีนไงทุกคนคืออะไร อ๋อมันเป็นชุดไทยนะทุกคนดูจากลายก็รู้แล้วนะคะ ทุกคนเป็นชุดไทยเลยเนาะคงไม่ใส่แหละใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ไปงานไทยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่จำเป็นก็แล้วกัน อันนี้เป็นชุด วันคริสต์มาสนะคะทุกคนวันคริสต์มาสอันนี้ก็สวยนะคะเป็นกระโปรงแบบว่าดูแนวแบบว่าซิกๆหน่อยแบบผู้หญิงซิกๆอะทุกคนมันพูดไม่ถูกแบบซิกแพคนี่นะคะมันก็จะเป็นแบบ ดูเป็นพองๆอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมาติดอยู่ตรงนี้เนาะ ว่าอันนี้มันก็ดูน่ารักดีทุกคนอันนี้ก็น่าใส่วิน่ารักอะแต่ชอบตรงนี้ทุกคนมันดูโค้งดีมันน่ารักเหมือนด้านล่างของต้นคริสต์มาสทุกคนมันจะโค้งๆใช่ไหม ต่อไปโอ้โห จะไม่เห็นหน้าอยู่แล้วนี่จะไปประกวดนางงามที่ไหนคะเนี่ย อันนี้จำได้ชุดนี้นะคะ เอามาจากที่เราไปเดินแบบนะคะ ซึ่งเราเคยลงใน YouTube แล้วนะคะ ว่าเราเคยไปเดินแบบเนาะเดี๋ยวถ้าเราได้ไปเดินอีกรอบเดี๋ยวเราอาจจะถ่ายให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตอนที่เราไปเดินเรายังไม่ได้ถ่าย YouTube นะคะทุกคน วิอันนี้ก็สวยนะทุกคน มันบานเกินอ่ะ มันรู้สึกมันบานเกินเราลองใส่ อู้บานมากทุกคน ไปแต่งงานที่ไหน อันนี้ดูเหมือนว่าเราไปตั้งแต่เที่ยงนะคะกลับมาตอนบ่ายๆเอ้ยกลับมาตอนเย็นๆนะคะ ใส่ทั้งคืนนี้ถือว่าจะร้อนมากเลยก็เก็บดีกว่านะคะทุกคน ต่อไป อุ้ยอันนี้เป็นชุดไทยใหญ่ อันนี้เป็นชุดไทยใหญ่นะคะทุกคน ที่จริงมีอีกสีหนึ่งนะเป็นสีแดง ชุดไทยใหญ่มันไม่เหมาะ มันเป็นซิ่นนะทุกคน ทุกคนรู้จักใช่ไหมซิ่น อันสุดท้ายเราจะถูกใจหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ก็ชุด แล้วคล้ายๆชุดอินเดียหรือชุดจีนอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันโอ้เล่เล่เล่เหมือนชุดโอ้เล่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 โอ้เล่เล่เล่โอ้เล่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 ฮ่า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 ที่จริงอันนี้ก็สวยนะ มันก็เข้าอยู่แหละ เดี๋ยวเราไปเลือกกันอีกทีแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เอาเลยค่ะ เราก็ทำการไปตัดสินใจอีกรอบแล้วนะคะ ว่าเราจะเอาชุดไหนนะคะ ก็เลยตัดสินใจเอาเป็นชุดนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันดูสวยดีอะมันดูมันน่าจะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเสื้อมันเป็นแบบปกอกไง แล้วก็อันนี้ก็เป็นขายาวแต่มันจะดูเนื้อผ้าดีทุกคนมันจะดูลื่นๆบางๆใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มันดูสวยมากเลยนะคะ มันก็มีความแบบกากเพชรนะคะอ๋อเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเลย เดี๋ยวเราจะลองใส่กันด้วยนะคะว่าจะใส่แล้วมันดูเข้ากันหรือเปล่า นี่นะจะเป็นชุดปกอกประมาณนี้เลยโอ้นี่นะคะทุกคน สวย ดูเป็นอิสลามในทันทีนะคะทุกคนอันนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยลองมาใส่กันอีกรอบแล้วกันนะคะว่าจะสวยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลองใส่แบบนี้นะคะพรุ่งนี้ก็เลยจะได้ไม่ต้องมาเตรียมอีกนะคะอันนี้เป็นกางเกง กางเกงมันจะเป็นแบบ พัดลมพัดค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนจะเป็นกางเกงนะคะทุกคน ยาวอยู่นะ นี่ก็จะเป็นแบบพริ้วแบบพริ้วๆนะคะทุกคน พริ้วๆอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะมีกากเพชรเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ มันก็จะมันก็สวยนะ ถ้าใส่คู่กันมันก็น่าจะสวยอยู่แล้วนะต่อไป เสร็จแล้วนะคะ แน่นอนด้านหลังเรายังไม่ได้เลือกเราก็ต้องมาเลือกกันก่อนเลยนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาก่อนแรกเราจะมาเอานี้ วิทุกคนมันดูหรูหราอลังการมากนะทุกคนใส่แบบ ละละละกันนะทุกคน แต่มันจะดูใหญ่เกินแล้วมันก็หนักด้วยเพราะว่าดูดิทุกคนมันจะมีแบบการถ่วงน้ำหนักทุกคนเพราะว่ามันตรงนี้มันเป็นเหล็กอะหนาไหมเป็นเหล็กนะคะทุกคนดูสีก็น่าจะรู้แล้วแล้วมันเหล็กมันหนักอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันเป็นเนื้อแท้นะคะมันก็เลยทำให้ดูหนักนะคะแล้วก็เนี่ยทางใบเนี่ยเนื้อแท้หมดนะคะแล้วก็ทำด้วยเหล็กด้วยถ้าสะพายรู้สึกเจ็บไหล่ใช่ไหมเพราะว่ามันมาโดนไหล่เรา นั่นแหละ ไม่เอาแล้วไม่ผ่านต่อไปนะทุกคนหรือว่าจะเอาเป็นอันนี้ดีอันนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน แต่มันไม่มีที่สะพายซึ่งเราเวลาเราเอาไปวางที่ไหนทุกคนเคยเป็นปะคือเวลาไปวางที่ไหนเนี่ยจะลืมกระเป๋าทุกทีเลยนะคะเพราะว่ามันไม่สะพายกับเราอะอุ้ยมันหนักเพราะมันเป็นเนื้อแท้อีกแล้วนะคะอันนี้ญาติที่จีนให้นะคะทุกคนต่อไปนะจะเป็นกระเป๋าจิ๋วๆนะทุกคนคิดว่าดีไหมแบบสะพายแล้วก็ใส่โทรศัพท์กับตังค์บัตรอะไรแค่นี้นะคะทุกคนมันก็น่ารักอยู่นะแต่มันจะดูไม่ไฮโซอะทุกคนแต่มันจะดูแบบเฉยๆเฉยๆนะคะทุกคนต่อไป ใหญ่เกินไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกเอาง่ายๆไม่เอาหรอกต่อไป วิอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็ชอบหรือว่าเราจะเอาอันนี้ดีทุกคนวิน่ารักวิโคตรน่ารักเลยอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยหรือว่าจะเอานี้มันใหม่เลยนะจะเอาดีไหมน่ารักเหมือนกันนะอันนี้อาจจะเอาก็ได้นะคะเดี๋ยวเราลองประมวลอีกรอบเนาะต่อไป นั่งทับต่อไปเป็นอันนี้ซื้อมาจากโบราณโบราณเลยทุกคน อันนี้ซื้อมา200กว่าบาทนะคะที่โบราณมากนะคะดูอันนี้ก็สวยนะแต่ถ้าจะพายกับเสื้อแบบราตรีราตรีมันจะเข้าไหมสีไม่เข้ากันไม่เอาเนาะ เอาต่อไปหายไปไหนอ๋ออยู่นี่นะทุกคน อุ้ยอันนี้ก็สวยนะหรือว่าเจ้าเนี้ยคือสองอันนี้มันสวยเหมือนกันมากอะชอบมาก ชอบทั้งสองอันเลยคือเราจะเอาไหนอะทุกคนลองเปิดดูวิดูการเปิดของมัน อันนี้ก็เพิ่งซื้อนะคะทุกคนดูการเปิดชื้อทุกคนเหมือนปากปลาอันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็ดูไฮโซปะอันนี้ก็ดูไฮโซอะหรือว่าเราจะเอานี้เอานี้
และผู้ที่ชนะนั่นก็คือ สี ขาว
ทุกคนก็ มันก็ดูเข้ากันนะคะ ทุกคนถือว่าเข้ากันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนรอติดตามพรุ่งนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ